คุณฉายครับ คุณเสริมสวยใช่ไหมแล้วคุณสามารถจะทำให้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ คลินิกความงามค่ะ
ความงาม
คลินิกความงามค่ะพี่ค่ะ
คุณจะสร้างความหล่อให้กับคุณโชคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณจะทำยังไงครับ
เดี๋ยวเก็บริ้วรอยให้นะคะ หน้าผากตีนกานะคะให้หล่อกริบเลยค่ะ
ตีนกา ให้หล่อกิ๊บเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่หน้าผากและตีนกาอย่างเดียวนะครับ
ของบางอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
มันหมดเลยมันไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วใช้เวลานานถึงชาติไหมครับ
ไม่นานค่ะ ไม่นาน เดือนเดียวรู้เรื่องค่ะ
เหรอครับ
วันนี้ก็หล่อนะคะ
หน้า
วันนี้เราตัดผมมาใหม่หล่อ
ขออนุญาตนะครับ หน้าส้นนี้จะทำให้ดีขึ้นใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ โอ้คุณชายคุณชายครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณพูดจาไม่เพราะ
อ๋ออ๋อนั้นเอาบอกว่าหน้าส้นเท้า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
หน้าส้นเท้าอย่างนี้ น่าจะใช้เวลาไม่ถึงชาติใช่ไหมครับ โอเคครับ ผมจะรอดูนะครับ
ทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ค่ะ
แต่น่าจะสวยชาติหน้า และหล่อชาติหน้าอีกครับคนนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ คุณโชค เรื่องเตียงปรึกษาเขาเองนะครับ สวัสดีครับ